โทษของบุหรี่ อันตรายถึงชีวิต เพื่อคนที่คุณรัก เลิกสูบ คุณทำได้ ก่อนที่จะเลิกสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยากเลิกจริงไหม เพราะความตั้งใจคือกุญแจสำคัญ ต้องตอบตัวเองให้ได้ เลิกสูบ ลดเสี่ยง คุณทำได้ รู้ยังคนที่สูบบุหรี่เสี่ยงติดโควิดมากกว่าคนทั่วไป เพราะมือที่คีบบุหรี่อาจนำเชื้อไวรัสเข้าไปในช่องปาก อีกทั้งภูมิต้านทานของปอดและร่างกายลดลง หรือหากมีโรคประจำตัวจากการสูบบุหรี่ เมื่อติดเชื้ออาจมีอาการที่รุนแรงกว่าคนทั่วไป รู้แล้วเลิกเถอะ เลิกบุหรี่เพื่อตัวเองและคนที่คุณรัก โทษของบุหรี่ คือหลอดเลือดตับตีนแตกนะคะ สารพัดโรคมะเร็ง โรคกระดูกและกล้ามเนื้อ โรคระบบทางเดินปัสสาวะ โรคหัวใจ มีโอกาสตาบอดสูง หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงแท้ง เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โรคระบบทางเดินอาหาร และโรคปอดและระบบทางเดินหายใจนะคะ